สวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ช่องทางช่อง YouTube นะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะคะ สู้กันต่อไปนะคะ ก็ให้ขอมีความสุขนะคะ ตลอดปี 2568 แล้วก็ตลอดไปนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจในเรื่องของการฉลองแล้วนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะแล้วก็มาทำงานกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้มีคลิปลงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่แล้วก็งานนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหยุดก็เลย มาเป็นงบดุลนะคะ ตอนนี้ คณะกรรมการที่เป็น คณะกรรมการเงินล้านก็น่าจะรู้นะคะ ท่านที่เป็นกรรมการเงินล้านช่วงนี้นะคะ หลังจากสิ้นปีงบประมาณแล้วเราก็จะมาปิดงบดุลกันนะคะ บัญชีเงินล้านนะคะ เอกสารเยอะแยะมากมายนะคะ และเก็บไว้นะคะ เงินนำเข้านะคะ แล้วก็ ส่งชำระคืนนะคะ ในสองส่วนของเงินล้านนะคะ เราก็จะมาทำการปิดงบดุลกันนะคะ ท่านที่เป็น กรรมการก็น่าจะทราบนะคะ หลายท่านน่าเป็นกรรมการเงินล้านแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลายท่านนะคะ สมาชิก YouTube นะคะ เป็นไงผ่านกฎกันหรือยังเนาะสำหรับพี่นาวานะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ผ่าน ยังไม่ได้เต็ม100เหรียญเลยนะคะทุกท่านนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่เร่งนะคะ เราทำเพื่อ ผ่อนคลายนะคะ เรามีเวลาเราก็มาทำนะคะอัดคลิปให้กับทุกท่านได้ดูนะคะ ถ้าช่วงไหนมีงานเราก็ ด้วยภาระหน้าที่เราก็ไม่มีเวลาที่จะลงคลิปนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะคะ มาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ในปี 68 นะคะ นานๆจะได้เห็นหน้าเห็นตาวิทวาครั้งหนึ่งนะคะ จะลงคลิปส่วนมากก็จะอยู่หลังกล้องมากกว่านะคะ ก็วันนี้ก็มาทักทาย ทุกท่านนะคะ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนาะยังอยู่ในช่วงของปีใหม่อยู่วันนี้วันที่2นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยนะคะ วันนี้วันดีนะคะ ก็ให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้ตอนเย็นๆนะคะ ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย